ที่จริงเราปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์มันก็ดีอยู่แต่ถ้าการปรารถนาให้คนอื่นพ้นทุกข์จนทำให้เราต้องมีความทุกข์ด้วยมันน่าจะ ต้องทบทวนกันนิดนึง ก็เลยได้เรียนรู้จากคนไข้แล้วก็ครอบครัวคนพิการก็คือ ในขณะที่เราเจอความทุกข์ของเขา เราก็อยากให้เขาพ้นทุกข์ แล้วสิ่งที่เขาทุกข์คือหนึ่งเขาไม่มีจะกินสองที่อยู่ที่อาศัยที่เขาอยู่มันไม่เหมาะสม สิ่งแวดล้อมไม่ดีแล้วเราก็กลับมาคิดว่า ทำอย่างไรเขาจะพ้นทุกข์ ถามว่าเราพอจะมีเงินแบ่งปันเขาไหมก็คงไม่มีอะค่ะเพราะว่าเราก็จนเหมือนเขาแล้วแหละว่าเราทำงานเราก็ดูแลครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือทำบุญทำทานตามอัตภาพที่เรามีสิ่งหนึ่งที่ได้จากการศึกษาธรรมแล้วเอามาปฏิบัติก็คือ บางครั้งถึงแม้เราอยากปรารถนาให้เขาจะพ้นทุกข์ณวินาทีที่เราเห็นแต่มันเป็นไปไม่ได้ มีครอบครัวหนึ่งที่ให้ข้อคิดดิฉันก็คือปี 2545 ดิฉันเห็นความทุกข์ของเขา แต่ดิฉันช่วยเขาบรรเทาความทุกข์สำเร็จในสิ่งที่ดิฉันต้องการเมื่อปี 2548 ดิฉันใช้เวลาในการค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ช่วยเหลือเขาไปเรื่อยๆจน3ปีถึงทำให้เขาพ้นทุกข์ได้ ในบางรายก็ช่วยได้ในทันทีถ้ามันไม่มากเกินกำลังของเรานะคะอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้ธรรมะในการปฏิบัติงานแล้วก็มีความสุขกับการได้แต่ละวันอย่างมีความสุขแล้วก็มีคุณค่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณสุวิภานะครับ ประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญคือที่พูดตอนต้นนะว่าช่วยคนอื่นที่มีความทุกข์และทำยังไงเราไม่ทุกข์ใจไปด้วย
ก็ในเรื่องของการ ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อผู้อื่นมีความทุกข์ มันก็มีหลายระดับ มีความทุกข์หลายระดับหลายแง่หลายมุมนะความทุกข์แบบพื้นๆทั่วๆไปทุกข์จากการเป็นหนี้นะทุกข์จากการเจ็บป่วยไข้นะความทุกข์จาก การพลัดพรากจากของรักนะการประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจนะล้วนก็เป็นทุกข์ทั้งสิ้น พระเจ้าก็อธิบายเรื่องนี้ไว้หลายนัยยะด้วยเหมือนกันนะโดยนัยยะทั่วๆไปก็สอนให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตานี่ก็คือเห็นเขาทุกข์ก็เขายังไม่ขอก็เราก็เข้าไปช่วยได้นี่เรียกว่าเมตตากรุณาเนี่ยถ้าเขา ขอร้องมาเนี่ยเราก็เข้าไปช่วยนะมุทิตานี่ก็ชื่นชมเมื่อเห็น คนอื่นเนี่ยนะทำความดีหรือบางทีแหมเขาทำบุญกันมินี่ทำบุญเอาหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะไปหมั่นไส้เขานี้เรียกว่าไม่มีมุทิตาจิตอย่างนี้ มุทิตาคือการชื่นชมเมื่อห้า ได้เห็นคนเนี่ยทำคุณงามความดีและสุดท้ายก็คืออุเบกขา ถ้าเราช่วยไม่ได้จริงๆเราก็ <coughs> ปล่อยวางนะวางอุเบกขาเหมือนอาตมา สมัยเด็กๆนะไปช่วยปลาที่มันติดแห้งนะเดือนเมษาน้ำมันในคลองมันงวดแห้งใกล้จะ หมดแล้วปลาก็ติดแห้งตายบ้างรอดบ้างแต่คลองมันก็ยาวเป็นกิโลเลยนะเราก็ไปวิดบ่อนะแล้วก็เอาสุ่มไปเอา ถังไปนะช่วยปลามาหลายร้อยหลายพันตัวเหมือนกันทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไปปล่อยบ่อใหญ่นะที่มันมีน้ำช่วยไปจนเย็นจนค่ำเราก็หมดแรงเราก็จะตายเหมือนกันข้าวก็ยังไม่ได้กินง่วงก็ง่วงเหนื่อยก็เหนื่อยหมดแรงก็ยังเหลืออีกต้อง หลายพันตัวไม่ได้ช่วยก็ต้องปล่อยวางแล้วนะกลับบ้านเราเหมือนกันเริ่มกลัวแล้วเอ๊ะเดี๋ยวงูจะมากัดบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นการ เมตตากรุณามุทิตาต่างๆเนี่ยพุทธเจ้าก็ให้ปิดท้ายด้วยอุเบกขาก็ต้องปล่อยวางบ้างเมื่อเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นะนี่ก็แง่มุมหนึ่ง หรือบางคนเนี่ยมาถามพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ย พุทธเจ้าเนี่ยสอน คนให้พ้นทุกข์นะทำไมบางคนไม่พ้นทำไมบางคนพ้น ทำไมพุทธเจ้าไม่เก่งเลยนี่นะทำไมไม่ให้คนพ้นทุกข์ได้ทั้งโลกล่ะ ใช่ไหม พุทธเจ้าก็บอกว่าเธอรู้จักทางที่ไปเมืองราชคฤห์ใช่ไหม นะ ถ้ามีคนไม่รู้ทางไปเนี่ยนะมาถามทางกับเธอเนี่ย เธอก็บอกเป็นอย่างดีเลยไปถึงต้องเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวขวาจะเจอบ่อน้ำจะเจอป่าเป็นเครื่องสังเกตเธอบอกอย่างดีถูกทุกอย่างเลยแต่ไอ้คนนี้ก็ยังเดินหลง มันเป็นความผิดของเธอไหมนะ บางคนก็ไปถึง บางคนก็เดินหลงนะพุทธเจ้าจึงบอกว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอกนะตถาคตบอกไปเท่านั้นนะพวกเธอเนี่ยเดินเองนะปฏิบัติเองทำเองนะ ทุกอย่างได้ด้วยตัวของตัวเองที่ต้องปรารภความเพียรนะต้องใช้ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเพื่อเข้าถึงความพ้นทุกข์ให้ได้ นะฟังอย่างเดียวไม่ได้ ฟังอย่างเดียวแล้วต้องเอาไปไข้ควรพิจารณาพุทธเจ้าเรียกโยนิโสมนสิการน้อมไปเพื่อให้เห็นตามที่เป็นจริงเอาไปแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเอาไปใช้ธรรมวิจยะใคร่ควรสอดส่องธรรมอย่างนี้นะ ส่วนภัยบางอย่างเนี่ย <coughs> เช่นไฟไหม้น้ำท่วมพุทธเจ้าก็บอกว่าบางครั้งก็ยังพอช่วยกันได้ แต่มีภัยอีกอย่างหนึ่งที่แม่ลูกรักกันขนาดไหนก็ช่วยกันไม่ได้พุทธเจ้าเรียกอมาตาปุติกภัยภัยที่แม่ลูกรักกันขนาดไหนก็ช่วยกันไม่ได้ ลูกอยากแก่แทนแม่ช่วยได้ไหมไม่ได้อยากตายแทนแม่เห็นแม่นอนป่วยบนเตียงปะงาปะงามก็ตายแทนแม่ไม่ได้แก่แทนแม่ไม่ได้เจ็บแทนแม่ไม่ได้แม่ก็เจ็บแทนลูกไม่ได้ นะลูกป่วยแม้อยากจะเจ็บแทนลูกเหลือเกินลูกนอนร้องไห้คร่ำครวญ นี่เรียกว่าอมาตาปุกติกภัยภัยที่แม่ลูกรักกันขนาดไหนก็ช่วยกันไม่ได้นะ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองนะพุทธเจ้าจึงบอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ นะคราวนั้นพระพุทธเจ้าสอนพระอานนท์เพราะว่าพระอานนท์ร้องไห้เสียใจเมื่อพระสารีบุตรจากไป นะ พระเจ้าก็เตือนว่า พระสารีบุตรเนี่ยเอาศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์ไปด้วยหรือเปล่าไม่ได้เอาไปนะไม่ต้องเสียใจเธอยังหลุดพ้นจากกองทุกข์ได้ นะ แล้วพระเจ้าก็บอกพระอานนท์ว่า เราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรอว่าสังขารทั้งหลายเนี่ยมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดานะเพราะนั้นให้มีปัญญาใคร่ครวญสิ่งใดที่เก่าคร่ำก็จะ แตกสลายผุพังไปก่อนเหมือนต้นไม้กิ่งใดที่มัน แก่มันเสื่อมมันก็ผุพังไปก่อนส่วนที่ยังเป็นแก่น นะของลำต้นยังเหลืออยู่นะอันนั้นแหละนะให้เราทั้งหลายเนี่ย พึ่งตนและพึ่งธรรมะ ตัวเราเองธรรมะที่ถูกต้องพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ธรรมวินัยที่ออกจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะอะไรพระเจ้าบอกว่าท่านเป็นผู้เดียวท่านเป็นสัพพัญญูท่านกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวระดับต่ำกว่าผู้เจ้าลงไปมีข้อพลาดในคำพูดได้หมดอาตมาก็มีข้อพลาดได้ ภิกษุในครั้งพุทธกาลวิธีแก้ปัญหาข้อผิดพลาดตรงนี้ จึงต้องพูดคำพระตถาคต นะเพราะฉะนั้นเวลาใครไปถามสาวกองค์ใดก็ตามพระสารีบุตรไปถามพระอัสสชิว่า ขอธรรมะสั้นๆพระอัสสชิก็บอกว่าพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้พระอุทายีไปถามพระอานนท์สันทิฏฐิกนิพพานหมายถึงอะไรพระอานนท์ก็บอกอ๋อพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ทุกคนจะใช้คำพระตถาคต ทุกคนจะพูดคำพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าภิกษุใน โลกนี้ทั้งหมดนะพูดคำพระตถาคตโยมจะไปกี่วัดก็จะถูกสอนเหมือนกันนะศาสนาพุทธจะเป็นหนึ่งเดียวกันนะเป็นมาตรฐานคือพระทุกองค์ใช้คำของพระตถาคตนะสาวกสาวิกาใช้คำของพระตถาคตนะ เพราะฉะนั้นคำสอนก็จะไม่ถูกบิดเบือนหรือว่าผิดเพี้ยนออกไปนะภิกษุในครั้งพุทธกาลเหมือนกันถ่ายทอดคำพระตถาคตกันนะไม่ออกความเห็นตัวเองใครออกความเห็นตัวเองมานะ เขาไม่เชื่อหรอกเขาจะไปถามพระตถาคตบอกว่าคนเนี้ยพูดมาเนี่ยทรงจำได้ไหมถ้าผู้เจ้ารับรองเขาถึงจะทรงจำกันถ้าผู้เจ้าไม่รับรองเขาก็ไม่ทรงจำกันเพราะเขาเชื่อคำพระพุทธเจ้า และผู้เจ้าก็ยืนยันว่านับแต่ราตรีที่พระองค์ตรัสรู้ถึงปรินิพพานคำของพระองค์ไม่มีการขัดแย้งกันตรวจสอบได้ อาตมาก็ตรวจสอบมาปีนี้เข้าปีที่17นะยังไม่เจอคำผู้เจ้าขัดแย้งกันอยากจะเจอเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่เจอก็รู้สึกว่า ทึ่งในความสามารถของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราพอสมควร เพราะฉะนั้น ภัย ในชีวิตมีหลายระดับนะเราก็แก้ไปตามเหตุปัจจัยนะคำว่าเหตุปัจจัยที่พระเจ้าพูดมาอาตมาว่าเป็นคำที่ไพเราะ นะเพราะทุกอย่างเนี่ยขึ้นกับเหตุปัจจัยเหมือนกับพระเจ้าสอนคนนะให้ ทั้งติเตียนแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าถามโปตริยะโปตริยะบุคคลมีสี่จำพวกในโลกพวกหนึ่งเนี่ยติอย่างเดียวพวกหนึ่งสรรเสริญอย่างเดียวนะพวกหนึ่งไม่ติไม่สรรเสริญอยู่อุเบกขาอีกพวกหนึ่งทั้งติทั้งสรรเสริญถามโปตริยะพวกไหนดีที่สุดแต่ทั้งสี่พวกเนี่ยพูดตามความเป็นจริงโดยกาลอันควรทั้งหมดนะตามความเป็นจริงและโดยการกาละอันควรนะ โปตริยะบอกว่าพวกสามเลิศที่สุดคืองดงามด้วยอุเบกขาผู้เจ้าบอกโปตริยะพวกสี่เลิศที่สุดนะตถาคตว่าพวกสี่เลิศที่สุดคือ ทั้งติและทั้งชมโปตริยะถามเหตุผลอะไรผู้เจ้าบอกว่าเป็นเพราะเป็นผู้รู้กาละในกรณีนั้นๆว่ากาละไหนควรชมกาละไหนควรติแล้วต้องตามความเป็นจริงโดยกาลอันควรนะแล้วลักษณะของการพูดที่ผู้รู้ใดๆก็ไม่สามารถติเตียนได้ผู้เจ้าบอกว่าอย่างไรหนึ่ง พูดควรแก่การพูดตามเป็นจริงพูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตา ถ้าเราพูดโดยหลัก5ประการนี้ผู้เจ้าบอกไม่มีผู้รู้ใดๆติเตียนเธอได้เลยนะนี่เป็นหลักการในการ ปฏิสันถานการแก้ทุกข์การช่วยเหลือบุคคลอื่นนะเพราะนั้นอาตมาก็บอกว่าเราพิจารณาไปตามเหตุปัจจัยแล้วแต่นะความทุกข์มีหลายระดับและสุดท้าย ความทุกข์ที่ใครก็ช่วยกันไม่ได้ทุกคนต้องช่วยตัวเองนะมีธรรมะนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เห็นถึงความไม่ใช่ตัวตนจริงนะของสรรพสิ่งในโลก รวมไปถึงตัวเราด้วยว่าตัวเราก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติอันหนึ่งเท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วแตกสลายไปถ้าใครเห็นได้อย่างนี้พระเจ้าบอกว่าจะเข้าถึงอมตะธรรมคือความไม่ตายได้นะก็ฝากไว้เท่านี้